สวัสดีครับท่านผู้ชม มือนี้ เดี๋ยวปานคนอ้วนนี่เด้นี่ สิมาเบิ่งคุณตาหมายเพิ่นตีระฆังเฮาได้ยินเสียงระฆังเต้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 งนี่เฮาสิตามเพิ่นไปเบิ่งเนาะ ไปตามเบิ่งว่าเพิ่นตีแบบใดอยู่ไสตีอยู่ไสเสียงระฆังอันนี้ ไปตาม ไปครับ คุณตาหมายสวัสดีครับ ขออนุญาตถ่ายภาพตอนตีระฆังหน่อยเด้อจ้า โอ้โห ท่านผู้ชมเพิ่นอยากเอาเล่นครับ โอ้เสียงเวลาเสียงตีระฆังนี่ก็สิดังจักหน่อยเด้อท่านผู้ชมเด้อ อึ๊บ โธ่ โอ้ เอา ปา โธ่ ตามปานคนอ้วนมาครับท่านผู้ชม อึ๊บโอ้โห ใส่คุณตาเพิ่นตีอยู่ใส่ระฆังนะ ตีอยู่ชั้นนี้บ่
อันนี้แหละ
โธ่
หรือสิขึ้นตาเจ๊
บ่ เอาไว้มือใหม่ถ้าสิขึ้นทางเทิง ป้าท่านผู้ชมเอ้ย คือ6 โมงนี่ต้องมาเตรียมตีเนาะตาเนาะ
เตรียม
ป้า
ไปจะให้มันตังไปขึ้น้
เอ ยโอ้บ่ไหวตอนเป็นอันเด็กคำสอนสิขึ้นอยู่
เลย
ตอนบ่ทันได้อ้วนน่ะ แต่ตอนนี้เสือบ่ไหวครับ
ขึ้นรถหุ่น
ป้า
ขึ้นที่มันจะซัดตายแล้วใกล้ใกล้ลูกเลย
สั้น เวลาถ่ายจังสิงามเนาะครับเนาะ
นะครับ นี่มันได้เงียน
เดี๋ยว ได้แงน
ใกล้ลูกเลยถ่ายใกล้ลูกเลยส้บาย
โอ เดี๋ยวขออนุญาต คุณตาหมายเพิ่นเว้า อึ๊บ
ไว้ได้ทีนาทีเดียวหนึ่ง
ป้า บ่เป็นหยังครับ
ไปเลย
ผมเป็นคนย่านความสูงเอาแค่นี้เลยคุณตา โอ้ย เอา เดี๋ยวขอลงถ่ายข้างล่างดีกว่า เพราะว่าปานคนอ้วนเป็นคนที่ย่านเอาเลยตีเลยครับ
อะไรมาแล้วอะไร มาแล้ว
ตีเลย โถมาเบิ่ง คุณตา โอ้ เบิ่งลูกครับ เอ้ย
มาพักอะไรพอดีนี่เราไปเทิง โอเค
โอ้ครับ
โอเค
โอเคครับโอเคเพิ่นเว้า คือกะจังหวะเอาเนาะ บ่ได้มีเว้าจักเทื่อนี่บ่ได้มี
บ่แล้วแต่
กะ อ๋อ
บ่
อันนี้
ได้นับ
เขาเรียกว่าตีพรมถือสารอันนี้เนาะ
ผมมีสาร
พี่น้องเฮาก็สิสวดภาวนาพรมถือสารครับ6 โมง 6 โมง เอ้ยพี่น้องเอ้ยไปเฮ้าคุณพ่อก็ประกาศพอดีได้นี่
จบ ประกาศให้ไปี
ม ฉลองมีตรีวาน
ที่ว่า
ไปพี่น้องเฮาก็สิเมื่อหาอาบน้ำปลาเดี๋ยวขออนุญาตส่องเบิ่ง ปาโทษไหนๆก็ขึ้นมาแล้ว เบิ่งนู้นนี่ มุมนี้ครับ ท่านผู้ชมเบิ่งนู้นนี่อันนี้ชั้นที่สองนะนี่ ครับชั้นที่สอง ถ้าว่าขึ้นไปชั้นที่สามเห็นบ่นี่ ชั้นที่สามชั้นที่สี่ ชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่คือเป็นตัวหอระฆังครับท่านผู้ชม อันนี้มุมด้านบนมุมด้านบนของ หอระฆังครับพี่น้อง เอ้ยตื่นเต้นครับตื่นเต้น ฮ่า อันนี้เป็นทางครับข้างล่าง อันนี้ขนาด เบิ่งอยู่ชั้นสองก็ยังมองเห็นหลังคาเนาะถ้าหากว่าขึ้นชั้นสามนี่ ก็ยิ่งสิมองเห็น ถนนหนทางของบ้านไทแห่เฮา เบิ่งนู้นนี่บันไดขึ้นก็ มันสิวนขึ้นครับพี่น้องวนขึ้น ไปพี่น้อง อุ้ยลงไปได้ซะบัดนี้ ลงแบบนี้บอกหรือถอยหลัง โอ้ เอา โอ้ย ขออนุญาตเอ้ย เอาย่างลงแบบนี้แหละครับค่อยๆค่อยๆเด้อ โอ้ย บันไดนี่เขาก็เฮ็ดไว้สำหรับคนขึ้นผู้เดียว โทษ สำหรับขึ้นผู้เดียวได้พี่น้องเอ้ย ป้าเมื่อใดจังพากันขึ้นมาแบบนี้เนาะ เอา ค่อยๆย่องลงครับท่านผู้ชม พอตีระฆังคุณพ่อก็สิประกาศให้ ถ้าบอกพ่อจะวัดกับพ่อประหลัดครับประกาศให้เชิญชวน พี่น้องไปร่วมพิธีมิซาตรีวานจะมีการฉลอง
พี่น้องชาวท่าแร่ที่เคารพ
เอามาฟังผมมา
พี่น้องครับวันนี้ที่วัดของเราไม่มีพิธียกพระวานและพิธีบูชาขอบพระคุณในค่ำคืนนี้ แต่ที่อารามวัดกางเขนจะมีตรีวานคืนแรกนะครับเวลา 19:30 น.เพื่อเตรียมตัวเตรียมจิตใจ ในการฉลองเทิดทูนไม้กางเขนในวันที่ 12 วันเสาร์ที่จะถึงนี้จึงขอเชิญชวนพี่น้องชาวท่าแร่นะครับได้ร่วมนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับทางอาราม โดยตีวานคืนแรกในค่ำคืนนี้เวลา 1 ทุ่มครึ่งนะครับโดยคุณพ่อ รัฐสิทธิ์ครับ ก็เชิญชวนพี่น้องชาวท่าแร่นะครับที่สนใจจะร่วมในตีวานทั้งคืนวันพุธนะครับคืนวันพฤหัสนะครับและก็วันศุกร์ก็จะมีแห่กางเขนนะครับโดยที่เริ่มต้นการแห่ที่วัดของเราไปยังอารามนะครับจึงขอประชาสัมพันธ์เชิญชวนพี่น้องชาวท่าแร่นะครับได้ร่วมจิตใจเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับทางอารามด้วยขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ
ดังสายน้ำที่ไหลช่ำเย็น เป็นท่อทานบันดาลความชื่นช่ำใจ คือพระพร ที่มีมากมาย ไม่เคยจางหายแต่เพิ่มทวีคูณ เป็นพระองค์ ทรงเลือกสรรเรา ให้ก้าวตามรับฟังเสียงน้ำพระทัย มอบบทชีวิต อุทิศถวาย จะไม่เสื่อมคลายความรักภักดี จะรักกัน และขอจะมากัน เพื่อจะเป็น ประจักษ์พยานแห่งรัก และรักกัน จะเป็นเครื่องหมายและเป็นเครื่องมือ เพื่อสื่อสารข่าวดีแก่คนทุกคน
ครับ คุณพ่อเพิ่นก็ประกาศเรียบร้อยเนาะหลังจากที่ตีระฆังนะครับ ของคุณตาหมายเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุญาตจบคลิปไว้แค่นี้เนาะครับเนาะ ที่ตั้งชื่อว่าคลิปใดแล้วตัวนี้ คลิปว่าคุณตาหมายตีระฆังเนาะครับเนาะ <laughs> ง่ายๆแบบนี้แหละครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องที่ติดตามชมคลิปของปานคนอ้วนจนจบคลิปครับให้อยู่ดีมีแหงพระอวยพร ขอบคุณมากสวัสดีครับ